สวัสดีครับช่างเบิร์ดเสือศูนย์ห้าสารพัดช่าง อาหารการเกษตรและบันเทิงครับ
ครับสำหรับคลิปนี้นะครับ ก็จะมาทำการครับ ตรวจสอบสวิตช์ดับนะครับ ตอนนี้ สวิตช์ ใช้ไม่ได้นะครับ ดับเครื่องไม่ได้นะครับ ครับ ไม่ดับครับ ครับเราก็จะมาถอดครับชุดสวิตช์ครับออกมาดูนะครับ มาเช็คดูว่า ครับ มันเป็นเพราะอะไรครับเป็นเพราะว่าสายไฟ ขาดในหรือว่า ตัวสะพานไฟที่ตัวสวิตช์ครับ ไม่ทำงานก็ว่าสกปรกนะครับเราก็ต้องถอดมาเช็คดูนะครับ ดับแรกเราก็ถอดชุดนี้ออกก่อนนะครับชุด ชุดขาขาคันเร่งนะครับ ขาคันเร่งแล้วก็มีก็จะมีน็อตยึดนะครับน็อตยึดประกับ ตัวบนนี่อีกตัวนะครับตัวบนนี่ หัว โอเคนะครับแยกออกจากกันได้ครับ ครับอันดับแรกเราก็จะมาเช็คสายก่อนนะครับว่าสายขาดไหนไหมครับ โดยใช้มิเตอร์เช็คนะครับเป็นเสียงนะครับ แล้วก็เอาปลายสายครับ ด้านหนึ่งครับเสียบเข้ากับสายมิเตอร์นะครับอีก สายมิเตอร์ด้านหนึ่งก็ไปเสียบสายนะครับไปจี้ดูสายนะครับว่าเป็นสายไหน ครับโอเคครับสายนี้ไม่ขาดนะครับ สายนี้ไม่ขาดนะครับ ต่อไปเราก็จะไปเช็คที่สายนะครับ สายนี้นะครับ กับสายนี้นะครับเราคีบไปแล้วครับ ครับสายนี้ก็ไม่ขาดนะครับแสดงว่าสายไม่ขาดในครับเป็นก็สวิตช์นะครับ โอเคครับ ครับจำตำแหน่งไว้ครับตำแหน่ง ตำแหน่งนี้ตำแหน่งด้านบนนะครับด้านบน เดี๋ยวผมจะขีด mark ไว้นะครับ ครับเวลาเราใส่มัน เวลาปิดเปิดมันได้ไม่สับสนนะครับเพราะว่ามันมีมี off มี on อยู่นะครับ จำตัวหมายไว้นะครับเวลาใส่มันจะได้ถูกทางนะครับ อันนี้อยู่ฝั่งนี้นะครับฝั่งนี้ฝั่งเดียวกันนะครับ มันมีจิกแต้มไว้นะครับ ซ่อมง่ายๆครับถอดมาขัดสะพานไฟครับก็เรียบร้อยนะครับ ไม่ต้องไปเสีย ครับไม่ต้องไปเสียเงินซื้ออีกนะครับ หาไขควงบางๆนะครับปาก ไขควงแบนปากบางๆหน่อยนะครับ โอเคครับออกมาแล้วครับค่อยๆนะครับมันจะมีสปริงดันอยู่นะครับ ดูกันใกล้ๆเลยครับมาซ่อมครับผม โอเคนะครับ ค่อยถอดมาครับ สปริงอยู่ข้างในนะครับเป็น โอเคครับ ครับนี่ครับปัญหาก็อยู่กับตัวสะพานไฟข้างในนี่แหละครับ นี่ครับหน้าเป็น หน้าเป็นข้าวตังหน้าไหม้นะครับ ครับสังเกต เห็นไหมครับ นี่ครับเดี๋ยวกระดาษทรายขัดก็โอเคนะครับ ครับหน้าเป็นข้าวตังนี่เห็นนะครับ ไฟมันเลยไม่ผ่านนะครับลักษณะมันอาร์คกันนะครับ ครับขัดตัวนี้แล้วก็ตัวในเราก็ ขัดไม่ถึงกระดาษทรายขัดไม่ได้เราก็เอาครับ เอาไขควงครับ ไขควงขัดเอานะครับ ครับจะเห็นว่าเป็นรอยดำๆข้างในนะครับ ครับขูดออกให้หมดนะครับให้มันให้มันหน้าเรียบนะครับ หน้าสัมผัสมันจะได้สัมผัสกันดีนะครับ โอเคก็ใส่คืนนะครับ มันก็จะมีร่องให้ใส่อยู่นะครับ ก่อนจะใส่ตัวตัวนี้เข้าไปก็ บีบคืนก่อนนะครับตอนแรกเรางัดตัวนั้นออกครับตัวนี้มันก็จะ มันก็จะง้างออกสักหน่อยนะครับเราก็บีบ ค่อยๆบีบนะครับให้มันอยู่รูปเก่าครับโอเคครับใส่ ใส่คืนแล้วก็ดู mark ที่เรา mark ไว้นะครับ ถ้าเข้าแล้วก็ค่อยๆกดดูให้มันเข้า อ่าโอเคครับ เข้าที่แล้วนะครับ ครับเอามิเตอร์มาจับนะครับปรับไปที่ตัว ตัวเสียงมันนะครับตัวนี้ ครับ ตัวนี้มันจะ ถ้าสายถึงกันนะครับวงจรไม่ขาดมันก็จะดังนะครับ แตะ ครับโอเคนะครับ อ่าแต่โอเคนะครับจะได้ครับลองปิดครับปิด เปิดโอเคครับ ปิด เปิดครับโอเคครับผม ไปได้นะครับซ่อมได้นะครับไม่ต้องไปหาซื้อนะครับถอดมาซ่อมแบบผมนี้นะครับ ส่วนมากก็มันจะ สกปรกนะครับหน้าสัมผัสนะครับหน้าสะพานไฟครับ เราก็ใส่ให้ถูกตำแหน่งเก่าครับที่เราทำ mark ไว้นะครับที่เอาเมจิกแต้มนะครับอยู่ด้านบนนะครับ เราก็ใส่ไปครับกดเข้าไปด้าน โอเคครับ ก็เสียบสายคืนนะครับ ครับสายไหนก็ได้ครับสายเสียบครับ ครับโอเคนะครับ เรียบร้อยครับเดี๋ยวเราก็จะลองดูประกอบ สายก็เร่งคืนแล้วก็ต่อสายดูนะครับลองดับดูว่าจะได้ผลไหมครับ โอเคนะครับลองครับ ใส่สายแล้วก็ติดเครื่องลองดับดูว่าดับไหมครับ ตำแหน่งเปิดข้างล่างนะครับเปิดข้างล่างครับสวิตช์ โอเคครับได้ผลเลยนะครับซ่อมสวิตช์นะครับ ครับโอเคนะครับ ครับสำหรับคลิปนี้ก็เป็นการครับเป็นการซ่อมสวิตช์ ดับเครื่องนะครับ สาเหตุที่ดับไม่ได้ก็เพราะว่าสะพานไฟกับตัวสวิตช์สกปรกนะครับแล้วก็ ถอด มาทำความสะอาดนะครับ ก็ไม่ต้องไปหาซื้อใหม่นะครับซื้อใหม่ก็หลายบาทอยู่นะครับทำเองได้ครับ ทำเองได้นะครับซ่อมได้ทำได้ก็ทำไปนะครับแก้ไขปัญหาเฉพาะ หน้าไปนะครับ
สำหรับคลิปนี้ ฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามให้ด้วยนะครับขอบคุณครับสวัสดีครับ